สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับก็ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาทดลองนะครับก็คือทำคลิปยาวๆไปเลยเนาะ เป็นการทดลองเลี้ยงนะครับเจ้า Syngonium mojito นะครับ นะครับก็โดยสายพันธุ์เขาเนี่ย เขาจะ มีด่างที่ใบนะครับแล้วก็ใบจะออกขยุกขยิกเนาะ ตอนที่ผมรับมานะครับก็ทำคลิปแกะตะกร้าไว้นะครับถ้าใคร อยากชมต้นเดิมๆก็ลองไปชมได้นะครับว่า สภาพตอนมาเป็นยังไงนะครับ ก็ได้รับคำแนะนำจาก เพื่อนๆในกลุ่มนะครับว่าการที่น้องเขาออกมาแล้วมีใบสีเขียวแบบนี้ เพราะว่าเราไปเลี้ยงให้เขาไม่โดนแดดนะครับ แล้วก็เรื่องของปุ๋ยสารอาหารด้วยนะครับหลายๆอย่างนะ ก็แต่แดดเนี่ยคือมีผลเลยนะครับ ผมก็เลยเอามาทดลองเลี้ยงนะครับตอนนั้นมันจะเป็นไม้ที่ตัดแล้วก็ชำได้ประมาณ10กว่าวันนะครับ ก็เลยเอามานะครับแล้วก็ ตอนหลังเนี่ยน้องเขาป่วยใบหนึ่งนะครับใบล่างนะครับ ก็คือสาเหตุมาจากการ หล่อน้ำไว้นะครับแล้วก็วัสดุเนี่ยชื้นมากแล้วก็ บวกด้วยน้องเขาไม่แข็งแรงนะครับทำให้ใบเขาทิ้งไปใบหนึ่งนะครับ อันนี้เขาออกมาอีก2ใบนะครับหลังจากซื้อเนี่ยมันก็จะออกเขียวๆเลยนะครับ ไอ้ที่เป็นด่างๆนี่คือมันไม่แดดนะครับไม่ได้ด่างอะไรมาก แต่ตัวเขาเองเขาก็ด่างนะนิดๆหน่อยๆนะครับ ใบใหม่ออกมาก็เขียวเหมือนเดิมนะครับก็ยังมีใบที่เป็นใบตออีกใบหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็จะทดลอง เลี้ยงแดด100เลยนะครับ เนาะ ก็เดี๋ยวเราดูอีกสัก2ยอดเนาะว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ โอเคยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็โมจิโต้ที่ผมเลี้ยงแดดนะครับก็ ผ่านมาสักระยะหนึ่งละนะครับจากที่ ใบเลี้ยงนะครับที่ว่ามัน เป็นโรคแล้วก็ถูกตัดทิ้งไปนะครับก็ตอนนี้ตายเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูใบ นี้เป็นใบที่3นะครับที่อยู่ในหลอดตอนที่ซื้อมาก็ มีอาการไหม้แดดนะครับไหม้แดด แต่ก็ไม่ได้ด่างอะไรมากมายนะครับอันนี้ใบที่ติดกับต้นที่ซื้อมานะครับก็2ใบตายไปใบหนึ่งนะครับอันนี้ใบใหม่ที่กางออกมานะครับตอนนี้ก็ มีอายุอานามพอประมาณแล้วนะครับก็จะปรากฏลาย ที่ใบนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยแล้วก็ตอนนี้มีหลอดมาแล้วนะครับ1หลอดนะฮะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าการเลี้ยงแดดร้อยของโมจิโต้เนี่ย มันจะทำให้ ใบมันกลับมาเป็นลายคางคกได้ไหมนะครับ มาดูอีก1ต้นนะครับอันนี้เพิ่งเอฟมานะครับ ตอนที่เอฟมาใบยังไม่ไหม้นะครับอันนี้คือเอามาออกแดดแล้วใบเขาไหม้แดดนะครับประมาณนี้เลย นะครับมี2ใบนะ ทีนี้มาดูหลอดใหม่ที่กำลังกางออกมานะครับเห็นความด่างนะครับ อันนี้คือยังไม่กลืนเขียวนะครับก็คือมีความด่างที่ ใบใหม่นะครับดูจากหลังใบนะครับ หน้าใบนะครับนะ เดี๋ยวก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับว่า การเลี้ยงโมจิโต้นะครับให้ มีความลายเป็นคางคกนะครับ โดยคำบอกเล่าต่างๆนะครับ จากการเลี้ยงแดดนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับผม สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตเนาะ เจ้าโมจิโตะนะครับที่ว่าเลี้ยงแดดร้อยนะครับตอนนี้ก็เพื่อนๆดูนะครับตอนนี้เวลา 10:30 นนะครับก็แดดจะมาตั้งแต่ 10:30 นเลยนะครับจนไปถึงช่วง 4-5 โมงเย็นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับ อันนี้คือใบที่ วางข้อมาตอนแรกนะครับที่ซื้อมานะอันนี้ผมเปลี่ยนกระถางแล้วนะครับ เป็น8นิ้วไปเลยนะครับ แล้วก็ ใบที่2ที่ว่าไม่แดดนะครับก็จะเป็นใบนี้นะ นี่ครับแล้วก็ต่อด้วยใบที่3นะครับใบนี้ ใบที่3ใบนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเป็นใบที่4นะครับใบที่4เริ่มด่าง เรียกว่าเริ่มด่างชัดเจนนะครับใบที่4แบบนี้นะครับ นี่ เริ่มแบบ มีความ ด่างที่ค่อนข้างชัดเจนกว่าทุกใบนะครับ แล้วก็มาใบที่5นะครับใบที่5ใบที่5นี่ก็ด่างขึ้นมาอีกนะครับด่างขึ้นมาอีกนะนี่เห็นไหมฮะ นะครับแล้วก็มีหลอดอีก1หลอดนะครับจะบอกว่าตัวนี้นะครับ ค่อนข้างโตไวเป็นพิเศษนะครับโตไวมากๆนะครับ โตไวกว่า Syngonium ที่ผมเลี้ยงทุกตัวเลยนะครับ หรือว่าเขาด้วยเขาเป็นไม้ยอดด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอเค ยังไงเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกสัก 2-3 ใบเนาะจนกว่าเขาจะ กลายร่างกลับไปเป็น ขรุขระแล้วก็ด่าง จัดๆนะครับ โอเคครับ โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้เราก็มาอัปเดตนะครับวันนี้น่าจะเป็นอัปเดตสุดท้ายแล้วนะครับหลังจากที่ รอเวลากันมาแบบ ยาวนานนะสำหรับผมเองนะครับก็ทยอย ใช้เวลานะครับในการเลี้ยงดูนะครับเจ้า โมจิโตะนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นฮอลแลนด์หรือเป็นมาจากประเทศอะไรนะเจ้าตัวนี้นะฮะ ก็หลังจากที่เริ่มจากแรกๆนะครับที่เขามีการ ออกเขียวมานะครับอันนี้ใบที่มานะครับเริ่มมีอาการไหม้แล้วนะครับเพราะว่า ตากแดดมาเป็นเวลาก็ 2-3 เดือนนะครับไล่ขึ้นมานะครับ จนเขามีด่างแล้วก็มีหลุดเขียวอีกนะครับมีหลุดเขียวอีกนะครับจนสุดท้ายนะครับก็ ใบยอดเนี่ยก็เริ่มด่าง เป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับนะจาก การที่เราเลี้ยงแดด 100% นะครับแล้วก็ถ้าสังเกตนะครับถ้าเกิดเขาจะด่างเนี่ยเขาด่างมาตั้งแต่ที่เป็นหลอดเลยนะครับเขาจะไม่ได้ด่าง ตอนที่กลางใบนะครับเนี่ยเป็นหลอดแล้วก็ที่ก้านเขานะครับ ที่ก้านเขาก็จะมีความด่างมาให้เห็นเลยนะครับคือเราสังเกตได้เลยนะครับว่า มันจะด่างนะครับถ้ามันไม่ด่างมันก็จะเขียวนะครับ แล้วก็ไม้เลี้ยงแดดเนี่ยเป็นไม้ที่โตเร็วมากนะครับโตเร็วมากๆนะครับ เพื่อนๆลองย้อนไปดูวันที่ผมแกะตะกร้านะครับแล้วก็เปรียบเทียบดูนะครับต้นนี้โตเร็วมากนะครับแป๊บเดียวออกมาหลายใบแล้วนะครับ นะครับ ก็ตามนี้นะครับส่วนผสมนะครับเดี๋ยวจะมาบอกส่วนผสมของดินนะครับเพราะว่า ผมมีการเปลี่ยนกระถางเนาะ ก็หลักๆเลยก็ใช้เป็น มะพร้าวสับนะครับแล้วก็เป็น อะไรอะ เพอร์ไลท์นะครับเพอร์ไลท์แล้วก็ใส่เป็นดินใบก้ามปูนะครับผสมกับ มูลไส้เดือนนะครับปุ๋ยออสโมโคสนี่ใส่ไปนิดหน่อยนะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับ ประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนแล้วก็ ให้เขามีความชื้นนะครับเสานี่ก็ใช้เป็นสแฟกนัมมอสนะครับให้เขามีความชื้นตลอดนะครับเขาจะโตเร็วนะครับ แล้วก็ปลายรากอากาศจะไม่ไหม้นะครับ นะเขาก็จะ เกาะเข้าไปนะครับในเสาแบบนี้นะครับ เนาะ แล้วก็เลี้ยงแดด100โดยไม่ผ่านสแลนนะครับแต่เดี๋ยวผมจะเอาเขาเข้าสแลน 50% นะครับ ให้เขามีความเข้มขึ้นมาหน่อยเข้มแบบต้นนี้นะครับก็จะดูสวย สวยกว่านะผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับแบบนี้รู้สึกจะขาวเกินไปนะครับ โอเคอันนี้คืออีกต้นหนึ่งนะครับก็ยังเขียวอยู่นะครับเดี๋ยวพอเขาสะสมอาหารภายในกระถางแล้วก็เลี้ยงลำต้นได้เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาด่างลายสวยเองนะครับ โอเคยังไงวันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับแชร์ให้เพื่อนๆชมนะครับสำหรับการ เลี้ยงเจ้าโมจิโตะนะครับหรือโมจิโต้นะครับ เป็น Syngonium อีกต้นหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่าปราบเซียนกันเลยทีเดียว นะฮะ โอเคยังไงใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับให้กำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Hello Tokky ไว้ให้ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ล่ำลาเพื่อนๆแล้วนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ